สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีใช้รหัสเปิดใช้งานของ Keyouyun ก่อนอื่นเราได้เรียนรู้ว่ามีสองวิธีในการซื้อคอเปิด VIP ของ Keyouyun และเครื่องมือดำเนินการ อย่างแรกก็คือผู้ใช้สามารถซื้อได้โดยตรงในระบบ และอย่างที่สองก็คือเราซื้อจากผู้จัดการเราแล้วได้รับรหัสเปิดใช้งาน และเปิดใช้งานบนระบบ ซึ่งใช้ได้คอเปิด VIP และเครื่องมือดำเนินการ ต่อไปเราจะให้รายละเอียดที่เกี่ยวกับวิธีใช้รหัสเปิดใช้งานของเรา ก่อนอื่น หลังจากที่เราได้รับรหัสเปิดใช้งานตัวหนึ่ง เราก็คลิกที่หน้าระบบ Keyouyun แล้วก็เลือกคำสั่งซื้อเติมเงิน กับคำสั่งซื้อศูนย์กลาง อันนี้เราจะได้เห็นเครื่องมือดำเนินการ ที่นี่เราก็คลิกอันไหนก็ได้ค่ะ คลิกเช็คราคา และเราก็จะมี input รหัสเปิดใช้งาน ต่อไปเราก็กดอยู่ ต่อไปเราก็จะกดสั่งซื้อทันที เพื่อให้รหัสเปิดใช้งานของเราใช้ได้ วันนี้ก็ถึงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมเรา ถ้าหากว่าทุกคนชอบวิดีโอของเรา ก็โปรดแสดงความคิดเห็นและกดไลค์ติดตามเรานะคะ ขอบคุณค่ะ